จากบริษัทไอได้เล็กทรอนิกส์นะครับวันนี้มาติดตั้งนะครับเครื่องตั้งเวลาสลับแอร์ห้องเซเบอร์นะครับตอนนี้ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับรุ่นเทมทีเอ็มสนะครับนี่แอร์9000 BTU นะครับ2ตัวนะลูกค้านะครับอันนี้ก็9000นะของยี่ห้อแคลร์นะครับแคลร์เก้0 0ั BTU ส่วนอันนี้จะเป็นห้องเซเบอร์นะครับคร่าวๆเซเบอร์ที่วางนะครับก็จะเป็นชุดไม่ใหญ่มากนะครับถือเป็นเซเบอร์อยู่ ก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับบางค่าใกล้กับตู้ไฟนะครับวันนี้อุณหภูมิห้องที่เส็จไว้ก็จะเป็นเซตไว้ยี่สิบห้ายี่สิบสองนั่นตัววัดนะครับแต่ว่าอุณหภูมิที่จอาจริงเนี่ยมันยี่สิบสามจุดยี่สิบสามจุดหกนะครับแล้วก็ตัวนี้ตัวที่วัดอีกมุมหนึ่งก็จะเป็นยี่สิบสามจุดหนึ่งนะครับสังเกตว่าอุณหภูมิมันต่างกันมันอยู่ที่เราคาลิเบตด้วยนะครับตอนที่เราคาลิเบตเนี่ยเราวัดจากจุดนี้นะครับลูกค้าอันนี้คือตัววัดนะตัว,วัดจุดอย่างนนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับมันอาจจะมีความต่างในส่วนของตรงนั้นแต่ว่าเราสามารถคาลิเบตได้นะครับคาลิเบตได้รุวนี้คาลิเบตได้ปรับไฮปรับโลปรับได้หมดนะครับดีเลย์ก็ได้นะครับจากตรงเงี้ไมใส่ได้นิดเดีครับขอบคุณครับ